เต้น เต้นท่ามกลางความโกลาหล
ใช่ผู้อยู่ใจกว่ากูเลย
เฮ้ยมีคนมาช่วยเฮ้ยกินกินกินเออดูดิมาดูตรงกลางดิ เอาไม่เงยกำลังเต้นมันๆเลย โยเมโนมันเตกิมาโลเจเกกจิมาโล
You disconnecting?
โยเมโนมันเตกิมาโลเจเกกจิมาโล
ไอ้เหี้ยในมือถือมันทำไม่ได้ เฮ้ยกูว่าไอ้คนที่ยืนข้างๆมึงกูว่ามันน่าจะเต้นด้วย
เมื่อกี้มันเต้นไงแต่แม่งโดนหยุดเวลาซะก่อนเนี่ยเดี๋ยวเออ Like got burning sunlight เฮ้ยนี่ perfect กินไอโฟน
เอ้ยเราเดียวเลยเดี๋ยวนี้จะได้โดนโดน เฮ้ยกูอยากทำบ้างอะแต่กูมือถืออะเหี้ย
อ้าวมาดิมาดิ กูจะเต้นอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่เนี่ยกินมาจอยวะ
กูเต้นไม่ได้กูมือถือ
เอาอะไรมาเตมันกระจิกมาเต
เฮ้ยถ้าจะชาติเก่งจริงแค่เก่งจริงถ้าจะชาติ
เฮียแม่ง perfect มากอ่ะเจอ perfect
<laughs> ไปเต้นในนรก
A few moments later.
冗談だが、お前さんたちはすでに心が折れちまっ
มีแต่คนมายืนมุงดูไอ้เหี้ย
た。そんなんじゃ喧嘩には勝てないぜ。
โอ้ยไฟมัน
เจอทะโลขำ เจอทะโลขำ
รอแป๊บรอแป๊บ
แอนอดัมซา ญา
Like God burning เออ perfect กินเอาหน่อยเอาหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป มึงจะถ่ายรูปเออเฮีย perfect เอาใครไม่หยุดเวลาวะ โกโจ
เฮ้ยโน
เบลอ เฮียต้องไปจัดการมาแล้ว
เบรอ
มันกระทืบมัน อย่าทำเชี่ยอะไรอย่าทำเชี่ยอะไรทำเชี่ยอะไร
หยุดทำเหี้ยอะไร ไม่รู้ว่าถ้ามันเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวกูเก็บงาน
เฮียตายเฮียไปโกโจโกรธจัด
ว่าครับพี่โรลี่ก็คือถ้าเลือดน้อยเมื่อไหร่ฉันก็เก็บงานแค่นั้นแหละครับ
Lend me some of your energy!
และมีซาวโยจิโอโร ปิดวอม
นี่ อุ้ยทำยังไงอะน็อกโซนัสอะ
ไอ้ตัวนี้โคตรหายากเลยนะเนี่ย
ไอตัวนี้กูอยากได้เหมือนกัน
มันไม่ได้ ทำยากมากอะตัวเนี้ยต้อง PVP ในเกมโหมดชนะ20 ครั้งอะ
กูก็มี โอ้ยหยุดเวลาทุก
คือมึงฟาร์มมอนต้องหยุดเวลาด้วยเพื่อเหี้ยอะไร ใครก็ได้ทำให้ ADO มันเลือดน้อยกูอยากจะดูดวิญญาณมันเหลือเกิน แน่มันเป็นเหี้ย ไม่ไหวแล้วโอเคเดี๋ยวไปลุมตืบมัน Let's go กูเปิดโหมดแล้วนะ
Lend me some of your energy!
เอาเลยโกคู ไหนไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย คุณลากขึ้นมาแฉ
มันไปไหน
เออกูตีมัน
เฮ้ยกูขอปิดฉากกูปิดฉากกูปิดฉาก
ไอ้เหี้ยมันหยุดเวลาแล้วแต่ว่าแขนกำลังเซิร์ฟ ไอ้เหี้ย บอลได้ บอล อ้า ไอ้เหี้ยตะลุมบอล
ไปนรกไป
ไอ้เหี้ยตะลุมบอลเดียว
ออกมันกันอยู่กันอยู่วะเฮ้ย
ไม่ทุกคนพร้อมใจกันฆ่าดิ พร้อมใจเออ
จีจี โอเคโอเค ทุกคนพร้อมใจกันค่ะเนื่องจากมาขัดจังหวะการเต้น เดบิวต์เหรอ
เออดีไง perfect
คนคอเป็นมาโคเลโมเลวูคอมิงโซมาไม
perfect
โฮโคโมคาเซโมเนโคเลโมเลวูคอมิงโซมาไม
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
Go there.
ไอ้กินเอาไหนกินเอาไหนอยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ กินเลยกินถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย เออข้างหลังก็ได้ ไม่อยากเล่นด้วยเหรอ ไอ้
เฮ้ยไป มันลดเสร็จลุมกระทืบมัน
止まった時の中は一人、このディオだけだ。
ไอ้เหี้ยไอ้ดีมันกูยอมเลิก
ไอ้ที่มันไปไหน
กระทืบมันกระทืบมันเฮ้ยคอนเทนต์เนี่ยโคตรช็อตเด็ดเนี่ยโคตรชอบอย่า
終わったな。
เฮ้ยสวยมาก
เอาไปจับหางดำนี่
เอ้ยมันรอที่นี่เรา กระทืบมันเนี่ยกระทืบมัน บอกใจเออเยี่ยม เหี้ยขัดจังหวะการเต้น
จีจี
ขัดจังหวะการเต้น หายไหนแล้วโกคู เกียร์อยู่ไหนวะตี เว้ยโกคู
やれやれ。
เดี๋ยวนะ คูโพสไซด์บายไซด์ ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหม เฮ้ยไอโกคูโดนลุมอยู่หรือเปล่าโกคูอะโกคู
กระทืบมัน กระทืบมัน ขัดจังหวะการเต้นนะ
กูเปิดหมดแล้วตากูแดงแล้วนะ
เปิดโหมดตาแดงไอ้กินยอมเปิดโหมดตาแดงเพราะสิ่งนี้ ขัดจังหวะการเต้นของเรา
อีเลสแล้วก็
ทีเด้
อะไร และเอามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า อยากติดมัน เอา จีจี
โก
จีจี
เวสโกคูอะ โกคูนะอยู่ไหนไม่งั้นไม่ครบทีมนะเว้ย
โกคูเอาสูไปแล้ว
Hey, disconnected.
我が魔蓮は相手の闘志をも刈り取る。
เออนี่แหละ perfect
ってのは冗談だが、
เอ้ยอย่าบังดี
お前さんたちはすでに心が折れちまってる。そんなんじゃ喧嘩には勝てないぜ。
เค ไอ้เหี้ยแม่ง stand แล้วไม่คู่กันด้วย stand สองตัวเนี้ย เค เอ้ย เอ้ยอย่าพักดิอย่าพัก
เฮียทำไมมันคูลขนาดนี้วะกูเดินชนกลับแบบ
เราไม่ stand ไม่คู่กันน่ะให้เราทิศเอออย่างนี้แหละ
แต่สแตนนี่เป็น
เฮ้ยสมอน
เฮ้ยโอ้ my god
เฮียแจมด้วยมั้ย
ดันไปดัน
ทำไมแจอ่ะ
no เดอะโวตัวไหนอีกอะ เฮ้ยกูรู้ว่าเดอะไอคนไทยเดอะโวมันอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดิน มาอยู่นี่กูต้องไปไหน
อ๋อ เอาไปให้ไม่ได้โกโจบังอาจ
ทำไมไม่ได้
แล้วนายไปไหนอะเพื่อน เฮ้ยอย่าบอกมาเต้นบนลูกเนี้ย เฮ้ยเอาจริงดิไอ้กิจเราจะมาเต้นบนก้อนเนื้องอกของเซิร์ฟกัน กำลังดี แต่อย่าเพิ่ง นี่ไงกิจตรงนี้ช็อตเด็ดนับดิ
เดี๋ยว
นับเร็วนับเร็ว นี่3 2 1 go เดี๋ยวมันตามเดี๋ยวมันตามใช่ไหม เจทีเนดาจิมาโล แม่งถ่ายเนี่ย ไอ้กิจขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปทางขวาหน่อย เออแม่งเอ้ยช็อต very cool dude เฮีย ไอ้โคตรคูลใช้ stand แบบเป็นคู่กันด้วยตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย
กูก็แบบยืนเดินวน
เสียดายแม่งโกคูออกเกียร์แบบแม่งเอ้ยถ้าแม่งครบ3 คนมันจะเท่มากเลยถ้าเองเต้นได้เลยเออถ้าเองเต้นได้ ให้ใคร skill สุดท้ายเลยเดี๋ยว
เฮ้ยอภัยให้ไม่ได้
เอาไปให้ไม่ได้ไอ้เอาไปให้ไม่ได้ เอาไปให้ไม่ได้ เอาไปให้ไม่ได้ ขัดจังหวะการเต้น อภัยให้ไม่ได้เหี้ยโกบาก็ไม่ให้อภัย เอาไม่หนีไป
มันหนีมันหนีมันหนี
เออฝากมาเก็บเลย
กูเห็นมันอยู่ไหนเอ้า ไม่สนไม่สนต้องรีตัวไปค่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ประมาณนี้
มันกระโดดหนีมันกระโดดหนีไปทางนู้น
เปิดก่อนฮะ อินโยเมนาเตจิมาโรเดดีเตตจิมาโร
ยังไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
แล้วว่าจะการบริกิตเลยเลยเลยยกวัตถุค่า เพอร์เฟกต์ ถ้าไม่มีคนหยุดเวลาจะไปฆ่ามัน
เอ้ยกูเจอไอ้เดอะโวที่มันชอบหยุดเวลาแล้วมันอยู่ข้างล่าง
หยุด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 ถ้ามันไม่หยุดถ้ามันไม่กวนตีนแล้วก็อย่าไปหยุดเอ้ยอย่าไปฆ่ามัน
A few moments later.
เอาเมไอ้โคตรเท่อะชอบอะ stand สองตัวแดงมันโคตรคู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเจเจเจ he disconnecting <laughs> ไอ้เหี้ยคุณหลุดจากเซิร์ฟไป เฮ้ยพี่กัดยังไม่เสร็จดีกว่ากูทนเล่นไม่ไหวแล้วนะกูแบบกูต้องยืนแหลกอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่กูชอบเซอร์วิสไอ้คนดี ของสังคม ต้องเต้นโซโจแดนนะ
เซิร์ฟแห่ง dancing
เอทีเดตันจิมาโล เอ้ยแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมแม่งคล้ายๆเราเลยแม่งมีปีกด้วยอ่ะไอ้เหี้ยปีก เราแม่งพูดเดียวกันว่ะ
วัวโทนี่ค่ะอยู่
เรียบร้อยแล้วรับไปเป็นเพื่อนแล้ว ไอ้ GTG แปลว่าอะไร
GTG เหรอ ไม่ค่อยแน่ใจความหมายเหมือนกันนะไม่แน่ใจอะ ไม่น่าจะใช่แหละเออ
น่าจะแปลว่าออกหรือเปล่า
มันน่าจะแบบว่า go go to อะไรสักอย่าง
Go to game หรือว่า
น่าจะ going to go อะไรอย่างนี้เปล่า
Go to go <laughs> อะไรคือ going to go
<laughs>
อะไรวะรู้วะรู้แล้วย่อมาจากอะไร
ยังเหรอ
มันว่าย่อมาจากว่า get the fucking go.
What the fuck?